มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โดนล้อแล้วหนึ่ง ไปไปไปอย่าหยุด ตามอยู่ค่ะตามอยู่ไปเลยไปเลยต้องเข้าซอย ตอกซอยไม่ก็เหินเหินวิ่งเส้นน่ะ มาแล้วมาแล้วจี้ตูดมาแล้ว โอ้ยโดนอีกล้อนึงแล้วไปสุดไปสุดไปสุด ไปอีกไปอีก <laughs> ไปให้สุดไปให้สุด ไป โอ้ยแย่แล้ว โอ้ น่าจะเกมนะ เฮ้ยไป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 เขาคว่ำอยู่ไป เออ ตามอยู่ตามอยู่ไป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 ให้สุดไปให้สุด ไปให้สุดไปให้สุด เราน่าจะเกมแล้วแหละเนี่ยขนาดนี้ ยอม อุ้ยไปไม่ไหวเปล่าไม่ได้
ขออนุญาตอุ้มนะครับขออนุญาตอุ้มแทนนะขออนุญาตอุ้มนะ <laughs> ข้ามไม่ได้ ผมเกือบตายอ่ะคุณ <laughs> บอมซะผมเกือบจะตายแทนเลยเนี่ย โอ้ยโคตรแข็งเลยอ่ะ ใช่ใช่รถแข็งมากผมจะตายแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้
คือเป็นคนเล่นใหม่แต่ไม่
ไม่ผิดไม่ผิดครับไม่ผิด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 ผมผิดผมผิดผมตายเอง ไม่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  ถอยออกได้ปะถอยออกได้ปะ เอา เอากลับไปจอดเหรอมันจะจอดยังไงอะคุณ ใช่มันพังไปแล้วอะผมต้องพาเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคุณมาโดนงานรถอะดิ ต้องป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน
คุณตำรวจไม่ให้ซ่อมเหรอ
ครับ
ไม่ให้ซ่อมเหรอคะ
อ๋อจะแบบจะเล่นเทคสองอะเหรอ
ใช
ได้จริงๆจริงๆขอได้นะเพราะว่าเคสมันน้อยก็เล่นหนุกๆกันได้อยู่
่ ใช่ใช่ค่ะใช่ ขอซ่อมได้นะพี่แปลกไม่ขอคุณตำรวจเขาซ่อมตอนแรกใช่ค่ะเราขอเขาซ่อมได้ถ้าเรามีกล่องอ่ะ อันนี้คนเล่นใหม่นะเนี่ยต้องบอกคนเล่นเก่า
อ๋อ ถ้าแบบถ้าเคสไม่เยอะอะมันแล้วแต่คนอะตำรวจอะแต่ถ้าพวกผมก็เล่นได้
<laughs> พวกผมให้อยู่แล้วพวกผมให้เออพวกผมให้ถ้าเคสน้อยอะผมให้
แต่ว่าไอ้ถ้าชนก็ขอซ่อมได้เลยจอดแล้วขอซ่อม
ใช่ถ้าชน มันจะมีแบบว่าชนแบบสะกิดนิดนึงอย่างนั้นนะอาจจะไม่ได้ให้แต่ว่าถ้าแบบว่าชนเข้าไปแบบเต็มๆเลยอ่ะอันนั้นนะผมให้แน่นอน
คุณตำรวจช็อตไวมากเลยอ่ะยังไม่ทันได้วิ่งเลยอ่ะ
ผมตกใจอะตกใจ
คุณทำรุนแรงกับผู้หญิงไม่ได้นะคะคุณตำรวจ
อ๋อขอโทษครับ
ใช้กำลังกับผู้หญิงไม่ได้นะคะ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ได้ค่ะ
ผมเนี่ยผมก็อุ้มมาแบบ
อ่า
เบาๆเลย
ไม่มีของเนาะ
โอ้ยแต่ตอน
ถึงแม้คุณจะตัวหนักอะแต่ผมก็
คุณผู้หญิงมีกี่เส้นครับ
มีสาม
เออ
เท่าไหร่นะสามเหรอ
<laughs>
ใช่สามเส้น
โอเคครับคุณจะโดนสมรู้เนาะ
คุณตำรวจไม่มีตังค์แล้วคุณตำรวจช่วยหน่อยนะคะ
ครับผม ขออนุญาตใส่ค่าปรับครับ
เอ อ เป็น2,500ครับค่าปรับอะ
ค่ะ
เดี๋ยวลดเวลาให้นะ
ลดเหลือเท่าไหร่คะ5 นาทีเหรอคะ
เป็นทั้งหมด 1,750 บาทนะครับ
เอาไป 15ได้ไหมขั้นต่ำ10อ่ะ
ครับ
10ได้ไหมอะคุณตำรวจ
ก็เส้นละ500แล้วก็ถ้าสมรู้จะโดนเส้นละ250ครับ
ผมถามคนนี้ดิฮัลโหลครับ
10นาที
250สามเส้นก็เป็น750แล้วก็หลบหนีอีก1,000
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวผมเจลพร้อมเท่ากันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเจลเท่ากันแล้วเอาคนนู้นเป็นหลักแล้วกันเนาะเอาคุณผู้หญิงเป็นหลักแล้วเดี๋ยวผม
สิบ ขอสิบนาที
ไม่
ให้เท่าคุณ
ได้ไหม
เดี๋ยวผม
ให้เท่ากันเลย
ขอ10 นาทีได้ไหมคะ
โอ้ย5 ทีไม่ได้5 ทีไม่ได้มันขั้นต่ำ10อะ5 ทีไม่ได้ครับ
13แล้วกันคนละครึ่ง
13 13 13 โอเคไหม
คุณตำรวจถ้ามีบัตรครึ่งหนึ่งในกระเป๋าเรากดใช้ได้ไหมอ่ะ
มันบัตรมันต้องเล่นแต่ละครั้งนะครับกาชา
มัน ต้องไปเล่นแต่ละครั้งครับใช่ครับแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็เอาไปใช้ตีเป็นพวกแฟชั่นได้
เหรอคะอันนี้แล้วในกระเป๋าทำอะไรอ่ะขอกระชาด้วยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
เอาเหรอ
ทำไมอะคะ
ผมนี่อันนี้ลดเยอะเลยลดเยอะนะ13ถ้าเอาได้คูณสองทำไงอ่ะ
อ่า
อ๋อเหรอ
ผม
อ่า
ขออนุญาตใส่บิลนะ
ลองเล่นก็ได้เล่นเล่นคนเดียวแต่ว่าเอาถือว่าเป็นสองคนเลยไหม ลุ้น
ได้ค่ะ
ลองเล่น
คนเดียวพอเ
ได้
คนเดียวคุณผู้ชายเล่นคนเดียวพอแล้ว
ปิดคนเดียวพอ
ถ้ารอดคู่เลย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ถ้าคูณสองก็ตกลงกันเองนะ
<laughs> ได้ค่ะ
ตอนนี้เหลือ13เนาะตอนนี้เหลือ13เดี๋ยวเธอ โอเค
ครับโชคดีครับขอให้โชคดี
คุณพี่แปลกคุณ อย่าดวงซวยนะคะคุณพี่แปลก
โอเคครึ่งเวลา
ใช่ครับครึ่งหนึ่ง้
เย
เป็น หกหกเนาะหกแล้วกัน
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณตำรวจ พักบ้างนะคะคุณตำรวจ
เออครับเดี๋ยวขออนุญาตเจล